รถกระบะแคปยกสูงค่ะ ราคาเท่ารถเก๋งเลย คุณพี่คะใครที่กำลังตามหาอยู่หนูว่าคันนี้คุ้มค่ามากเลยจริงๆนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุดแปด G Prerunner ค่ะคุณพี่ถ้าตัว G คือตัวท็อปแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ manual ค่ะคุณพี่สภาพรถอย่างสวยเลยนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์มีรถกระบะแคปยกสูงมาแนะนำค่ะคุณพี่ อันนี้สภาพสวยเลยรถหน่วยงานใช้งานมือเดียวนะคะพี่ นี่ด้านหลังเลยค่ะพี่ Toyota Revo สองจุดแปด G Prerunner ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปในรุ่นเกียร์ธรรมดานะคุณพี่นะ คันนี้นะคะปี สองพันสิบหก นะ ราคาตั้งขายที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตกผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเองคุณพี่ จัดไฟแนนซ์นะ ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด เครดิตดีคุณพี่ฟรีดาวน์ได้อีกนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันเลยว่าจะสวยกริบขนาดไหน นี่คุณพี่คะหนูให้ดูกรอบไฟตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนนะคุณพี่ เป็นหลอดไส้สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้ง่ายเลยนะคะ กรอบไฟใสๆไม่มีรอยแตกค่ะคุณพี่ นี่สภาพสวยมาก กระจังด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นแบบสามขีดแบบนี้คุณพี่ โครเมียมไม่มีลอกล่อนเลย สภาพสวยจริงๆ ทะเบียน ห้าแปดหกสี่ โอ้โห เลขดีๆ เลขหาเงินเลยนะคุณพี่นะ ตัวนี้ได้ดวงไฟ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ และก็ดูล้อแม็กของเขา แม็กสวยนะคุณพี่ ตัวแม็กเนี่ยของเดิมแท้จากโตโยต้านะคะ ตัวแม็กไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทมาแน่นอน ยางนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สภาพยางคุณพี่ดอกยางชั้นลึก แทบจะไม่เคยได้ใช้งานเลยนะคะ ตัวโช้คค่ะคุณพี่ด้านในนะ จุดแดงๆเนี้ย จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาแน่นอนค่ะคุณพี่ พ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อย ตำแหน่งตัวน็อตนี่อยู่ครบทุกตัวเลยคุณพี่ สภาพซุ้มล้อคืออย่างใหม่ การันตีเลยรถคันนี้ไม่มีการชนหนักจมน้ำมาแน่นอนคุณพี่เห็นสภาพคือกริบมากเลยนะคะ หูกระจกด้านข้างนะคะ เป็นโครเมียมค่ะคุณพี่พอมาพร้อมไฟเลี้ยวนะ ของเดิมค่ะคุณพี่ นี่ ของเดิมแท้จากโตโยต้าเลย หูกระจกเนี่ยปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ที่เปิดประตูตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะ เดี๋ยวหนูให้ดูโครงสร้างทางประตูทางฝั่งนี้นะ ด้านซ้ายมือของกลางเต็นท์นะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนค่ะ ไม่มีรอยขันไขค่ะคุณพี่ นี่บานประตูโค้ดเดิมเลยนะคะนี่เขาจะมีเขียนไว้ตรงนี้นะ ของเดิมค่ะคุณพี่ค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนมาค่ะคุณพี่ สภาพคนนี้คือนางฟ้าสุดๆเลยนะคะ และเขายังมีสครับเพจของโตโยต้ามีมาให้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ นี่ทั้งชิ้นยกชิ้นชิ้นใหญ่ๆเลยคุณพี่ และโครงสร้างตรงนี้นะ ตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขของพี่ เดี๋ยวหนูให้ดูแคปตรงด้านหลัง แคปนี่เปิดได้แบบหืมเก้าสิบองศาเลยนะ ตรงเป๊ะคุณพี่ค่ะ จะใส่ของอะไรอย่างเงี้ยเข้าออกสะดวกสบายมาก และเหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งนี้นะคะ เป็นสีขาวตรงนี้ไม่มีรอยพ่นแบบ ไม่ได้มีรอยพ่นทำสีนะ เป็นของเดิมของเขาเลยค่ะพี่สภาพเดิม จุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่นะคะ ครบเลยนะ สภาพสวยมาก และคือให้ดูว่าถ้าสมมุตินะถ้ารถเปลี่ยนประตูมานะ พี่สังเกตที่โค้ดโตโยต้าที่ ตรงกระจกนะ ตัวนี้คือไม่มีการเปลี่ยนค่ะคุณพี่มีครบทั้งสี่บานเลย และให้ดูค่ะคุณพี่นี่ซุ้มล้อด้านหลังตรงนี้นะ ยางอะไหล่มีมาให้ยางอะไหล่เนี่ยไม่เคยแตะพื้นโลกเลยนะคุณพี่ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะคุณพี่ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะแชสซีด้านหลังคุณพี่ขาไม่มีคราบสนิมเลยนะ สภาพแบบพร้อมใช้งานมากเลยนะ สวยมากคุณพี่แล้วก็ตรงนี้นะกรอบไฟด้านท้ายตัวนี้เป็นไฟหลอดฮาโลเจนเหมือนกันเหมือนกับไฟหน้าเลยพี่ส่องสว่างแบบสว่างเวอร์นะคะกันชนท้ายนะคะเป็นโครเมียมนะคะนี่มีมาให้แถมมีกล้องถอยให้ด้วยโอ้โหใน rate ราคานี้หนูว่าครบมากและให้ดูนะคะ อันนี้หนูยังไม่ทำการล้างทำความสะอาดอะไรนะพี่แม็กไลเนอร์คือสภาพเดิมยังไม่ได้แบบทำความสะอาดเลย นะเหลี่ยมสันตัวน็อตฝั่งนี้ค่ะคุณพี่ ไม่มีรอยไขนะอุปกรณ์โครงสร้างเดิมไม่มีรอยพ่นทำสีมาแน่นอนนี้ของเดิมจากโรงงานการผลิตเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยกรอบไฟอันเดิมนะไฟท้ายไม่เคยมีรอยแตกค่ะคุณพี่ใส่กิฟเลยนะคะ นี่โครงสร้างเดิมเลย และให้ดูพี่ฝั่งนี้นะ เหลี่ยมสันตัวรถนะทั้งฝั่งขวามือทางฝั่งคนขับตรงนี้รอยบุบลักยิ้มไม่มีค่ะคุณพี่ค่ะ สวยมากเห็นไหมคะ อันนี้แค่ล้างทำความสะอาดพี่มารับรถได้เลยนะ อ่ะ เปิดให้ดูหนูให้ดูตัวน็อตนะครบทั้งสองฝั่งนี่ฝั่งกระบะแคบด้านนี้ตัวน็อตของเดิมรอยแกะไม่มีนะคะรอยพ่นทำสีไม่มีเลยนะคุณพี่อุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมทั้งหมดเลยยกเซตนะคุณพี่นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ทางแผงประตูด้านข้างตรงนี้จะเป็นแบบหนังบุ soft นุ่มนะพี่เวลาเลี้ยวโค้งอะไรกระทงกระแทกอะไรจะได้ไม่เจ็บแขนนะคุณพี่นะแล้วตรงนี้ค่ะคุณพี่เปิดกระจกแบบออโต้ทางฝั่งคนขับนะหูกระจกปรับพับไฟฟ้านะแล้วก็เหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งนี้ นี่เห็นไหมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำสีนะของเดิมนะคะ โอเคเดี๋ยวในส่วนตรงนี้เดี๋ยวกำลังจะสตาร์ทรถให้ดู ว่าทีเดียว ติด ทีเดียวติดจริงๆคุณพี่สภาพเครื่องยังแน่นๆเลยนะคะโอ้แล้วตรงนี้คุณพี่ออปชั่นจัดเต็มมากพวงมาลัยหุ้มหนังมี multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงได้หน้าจอ touch screen จอใหญ่ๆอย่างนี้เลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ได้นะเสียบสาย ซี ดี ได้อีกต่างหากและดูความแอร์ฉ่ำมาก แทบจะไม่ต้องเติมน้ำน้ำยาแอร์เลยนะคะเย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนตัวนี้นะคะได้เป็นเกียร์ manual แบบหก speed ค่ะคุณพี่นี่ นะเกียร์ manual หก speed แบบถุงค่ะคุณพี่เขามีโหมด ไอ เอ็ม ที โหมด ไอ เอ็ม ที เนี่ยมีไว้ทำอะไรเวลาพี่เข้าเกียร์จะได้ smooth นะในการออกตัวค่ะคุณพี่นะแล้วก็คือความเบาะเนี่ย สีเบาะแบบจะบอกโทนเนี่ยโทนเทาๆก็ไม่ใช่ออกจะแบบเขียวขี้ม้าก็ไม่ใช่นะแล้วแต่ความชอบนะแต่ก็คือได้เป็นเบาะหนังเดิมของจากเดิมจากโรงงานเลยเพราะตัวนี้เป็นตัว G ตัวท็อปคุณพี่จะได้แบบจัดเต็มเลยที่วางแก้วน้ำเป็นแบบ built-in นะทั้งสองฝั่งนะคุณพี่นะนี่ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวในส่วนนี้กางเต็นท์จะพาไปชมเครื่องยนต์ค่ะว่าเครื่องยนต์จะใหม่รอบคันที่กางเต็นท์พาไปดูไหมไปดูเลย ไม่ส่วนหน้าหน้าเครื่องยนต์นะคุณพี่ ชึบ โอ้โหสภาพเครื่องคือยังใหม่อยู่เลยนะคุณพี่นะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด พี่เอาอยู่แน่นอนขึ้นเขาลงห้วยนะไม่มีอืดค่ะคุณพี่กำลังไม่มีตกแน่นอนนะคะตัวนี้ฝาครอบเครื่องใดๆเอ่ยมีอยู่ครบตัวโค้ดเครื่องนะอันเดิมนะแล้วก็จุด mark จากโรงงานอะที่เขาบอกว่าตัวท่อเนี่ยไม่มีการถอดออกนะคุณพี่ตรงตามตำแหน่งตามที่เขา mark ไว้เลยนะคุณพี่ตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันคราบสนิมเลยแม้กระทั่งพวกของเหลวนะ มีมาให้ครบน้ำหล่อเย็นอะไรแบบเต็มเต็มจุกๆคุณพี่ค่ะขนาดรถคันนี้ปี สองพันสิบหก ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคือใช้งานมาก็นานแต่สภาพรถคือนางฟ้าสุดๆพี่เดี๋ยวหนูให้ดูนะ โครงสร้างทางด้านหน้าพี่ดูสิแผ่นเพจยังอยู่ครบเลยนะคะไม่มีบิดเบี้ยวด้วยไม่มีการแบบทำมานะนี่จากศูนย์เลยนะคุณพี่เดี๋ยวให้ดูเหลี่ยมสันตัวน็อตนะทางฝั่งขวามือค่ะคุณพี่ไม่มีรอยแกะหรือขันไขนะคุณพี่นะสภาพคงเดิมยังสวยเลยก่อไฟนะอ๋อฝากระโปรงด้านหน้านะคะนี่ค่ะ ซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติตำแหน่งตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่ครบถ้าพ่นเคลือบทำทำสีมาตรงเนี้ยเขาก็จะแบบมองไม่เห็นเลยนะมันย้อมกันไม่ได้คุณพี่ซีลยางตรงนี้ก็ตึงๆปกติเลยแผงกันความร้อนด้านหน้าก็เหมือนกันพี่เห็นไหมคะ ไม่มีฉีกขาดหรือบิดเบี้ยวของเดิมฝากระโปรงไม่มีการทำมานะคะสภาพเดิมแท้นะเห็นไหม นี่หนูให้ดูตรงนี้นะตัวน็อตทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็ไม่มีรอยทำสีของพี่ของเดิมเลยนะ ตรงนี้อุปกรณ์โครงสร้างเดิมก่อไฟนะจะถ้าเป็นของเดิมแท้จากโตโยต้าเขาจะเรียกว่าไทโคอิโตะนะคุณพี่นะรับประกันคานด้านหน้านะคะไม่มีการชนหนักมาแน่นอนหนูลงในสัญญาซื้อขายด้วยตัวเจอหนูคืนเงินพี่เต็มจำนวนเลยนะคะคันนี้ย้ำสเปคกันอีกทีนะคะเป็นกระบะแคบยกสูงโตโยต้ารีโวนะคะ สองจุดแปด จี Prerunner ค่ะคุณพี่รถปี สองพันสิบหก นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆนะคุณพี่ราคาตั้งขายที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้อีกนะคะถ้าสนใจกระบะคันนี้คุณพี่ติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะทักเข้ามาก่อนนะคุณพี่สำหรับคลิปวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กางเต็นท์ด้วยนะคลิปหน้าจะมาอัปเดตรถกระบะเข้าใหม่อะไรอีกนะคะรอชมได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย